สวัสดีครับพี่น้องครับผมพอกับบ่าวอองอีสานบ้านโพนทองเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่หม่อง มาใส่หม่องลงขายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ มันพอได้อยู่ได้กิน สิหมานบ่สิได้บ่กะ รุ่นถ้าเบิ่งเอามื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อแต่สิบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าบ่าวอองสิได้ลงไปเลิกเติบอยู่ ครับจังได๋กะถ้ารุ่นถ้าติดตามมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันมื้ออื่น ครับไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำขึ้นมาเลย มือนั้นน้ำมันอยู่ช่วงพี่ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดี ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้อง อีตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง ครับนี่ทางลงพี่น้องนี่เอารถมาตัวนี้ก็รถไอ้ อันนี้เพิ่นครับไอ้ไอ้ไส้เพิ่นเพิ่นมาก่อนแล้ว อ่า เบิ่งทีละพี่น้อง ตัวนี้ขายกี่เซนพี่
อันนี้เจ็ด
นี่เจ็ดเซนโอ้ นี่น่ามันถูกปลาดุกขายของ ของผมมันเล็กไปเนาะ ตัวนี้ไอ้ที่ไม่มีตีนนะนะ
อันนี้ไม่ไม่มีตีน
อือเบิ่งทีละพี่น้อง หากินหมานครับเพิ่น อ่ามันหมานครับผม ครับพี่น้องครับมาหอดหมองหอดบอลแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ผลงานมื้อนี้พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เพียนทั้งนั้น เนี่ย ตัวนี้มองมีลูกเด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวนี้มองบ่มีลูก เนี่ย มีแต่ใสบิ๊กบิ๊กพี่น้อง เนี่ยเธอยันผด พี่น้อง ขออนุญาตปลดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ภาพมันหย่อนแสงเฮ็ดจังได๋เนาะ พี่น้องจังสิเห็นนำ เห็นบ่พี่น้อง วิวมันบ่ดีว่ะ สิปลดอยู่น้องก็ เสียเวลาพี่น้องคนหลาย โอ้บ่เห็นหรอกพี่น้อง นี่บ่มันสิบ่ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิปลดให้พี่น้องเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้หลายได้น้อยปานใด ครับ ม่วนๆครับผม คนหากินได้อะม่วนพี่น้อง แต่ว่า คนเบิ่งก็อยากได้นำ คู่หมานพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ตัวแรกพี่น้องเห็นบ่เนาะ ตัวแรกครับผม ตัวใหญ่ครับพี่น้อง หวานครับ ครับเดี๋ยวบ่าวอ๋องก็สิขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมถ้าปลดแล้วยามใดก็ อ่า จังสิสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ครับมันใช้เวลาครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว คอยลุ้นนำพี่น้องว่าสิได้จักโตพี่น้อง ครับผมมันหมานครับ พันครับพี่น้อง นี่ โอ้แต่พันนี่ปลดยากเลยพี่น้อง ดึงมองจีกมองก็บ่ได้เด้พี่น้อง สิบ่มีใส่มือหลัง สิบ่มีใส่เทื่อหลังพี่น้อง ต้องค่อยๆปลดค่อยๆดึงหาสนหาอันนี้มันนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าสิ อันนี้ก็ ปลดเอาเลยเด้พี่น้อง มันมันครับ ครับเดี๋ยวปลดแล้วเบิดเฮ็ดแล้วเบิดบ่าวอ๋องสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อ พี่น้องเพราะว่ามันค่อนข้างสิใช้เวลาแหน่จักหน่อย ครับผมปลดปลามันยากเด้อพี่น้อง บ่คือยามใส่เด้ใส่ง่ายคือหยัง ครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งครับ โอ้ยคือโยนแฮง ครับพี่น้อง ท่านใดมัก การหาอยู่หากินแบบบ่าวอ๋องกะ แบบคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของบ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม ทุกคอมเมนต์ทุก กำลังใจที่กดติดตาม บ่าวอ๋องของพี่ของน้องมัน เป็นกำลังใจมันเป็นแรงผลักดันให้บ่าวอ๋องมีกำลังใจเฮ็ดคลิป นำเสนอวิธีการหากินหาอยากของคนอีสานบ้านเฮาให้พี่น้องเบิ่ง มันมีแรงผลักดันว่าซั่นเถาะพี่น้อง บ่าวอ๋องก็ ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่ซอยเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอ๋อง ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม ครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งอีกทีนึงครับ ครับพี่น้องปลดปลานำกันเด้อพี่น้อง เอาออกข้างตาไปเลยพี่น้องแน่น มันครับ ครับพี่น้องแล้วไปแล้วปากหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไปตากกัน แล้วไปแล้วอันหนึ่งเบิ่งทีละพี่น้อง ตะเพียนปลานิลสองสามตัวพี่น้อง ครับนี่ปากแรก ปากแรกเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่หกเจ็ดตัวพี่น้องปากแรก ครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับการหาอยากให้กินแบบ คนบ้านๆเฮาอยู่แถวนี้ใส่เบ็ดใส่หยังก็บ่ได้น้ำมันขึ้นแล้วพี่น้องต้องใส่มองอย่างเดียว ครับผมก็พอได้อยู่ได้กินไปครับ ครับนี่แหละครับการหาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องก็บ่หาก็บ่ได้กินครับ มันก็ค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์อยู่ครับอยู่แถวนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าขี้คร้านก็บ่ได้กิน ก็บ่หาก็บ่ได้กินครับ ก็ต้องหาต้องอัน ขยันแหน่จักหน่อยเลิกการเลิกงานมาก็ต้องไปใส่ ครับมื้อใดเสาร์อาทิตย์ ครับ นี่เดี๋ยว ติดตามมัน ด่างนี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเดี๋ยวบ่าวอ๋องขออนุญาต ปลดให้มันเรียบร้อยก่อนครับแล้วก็สิ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่าได้หลายได้น้อยปานใด ครับผม โอ้ยเทื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย ปกติใส่นี่นี่มันสิถือประมาณเจ็ดเส้น แปดเส้นเลยพี่น้อง นี่แต่ว่ามันถือมองหาหาเส้นสี่เส้นครึ่งผม เพราะว่าผมใส่ยันยอนเวลามันต่ำปึ๊บมันก็สิพันเลยพี่น้อง ก็ได้ตัวใหญ่ขึ้น มันครับ พี่น้องครับเดี๋ยวสรุปยอดพร้อมกันอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับตัวมันถือแล้วมันยุ่งเฮาก็ต้องไม้ออกนำเลยครับ เพราะว่าเวลาเฮาไปใส่เทื่อต่อไปมันก็สิง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวสรุปยอดพร้อมกันครับผม ครับพี่น้องครับนี่คือปลาที่ได้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวอ๋องสิเอาออกเลี้ยงให้พี่น้องเบิ่ง ว่าได้จักตัวพี่น้องนับๆไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมนี่แหละครับการหายาหากินของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หนึ่งตัวบ่าวอ๋องสิเลี้ยงไอ้นี่ สองตัว บักใหญ่ๆเลยพี่น้อง สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัวเสียอย่างเดียวครับพี่น้องปลาตะเพียน ตายไวแห้ง มีแต่ว่าเอฟพี่น้อง เลี้ยงตามใส่พี่น้อง ปนแน่ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวค่อยนับใหม่พี่น้องลืมเลย ข้าแต่เว้าไร ค่อยเก่งเหล็กปานใดเด้อพี่น้อง ใส่มองบ่เบิดหัวซ้ำพี่น้อง ไปถือมองอ้ายใส่เพิ่นมื้อเช้า ก็เลยได้หยุดใส่ซ้ำ ค่ามองเพิ่นทีละ แถมปลานิลมาสองตัวพี่น้องไว้ทอดมื้อเลี้ยง นี่แหละครับพี่น้องล้างมือก่อน นี่ งามๆมึง นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้อันไม้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นของมือนั่นเด้อที่เลี้ยงอยู่มือ นี่นับก่อนพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบได้ยี่สิบตัวพอดีเด้อพี่น้องบ่าวอองสิเลี้ยงเสมอเลย แหมได้ยี่สิบตัวเลยพี่น้อง แบบหลายพี่น้อง อ่ามันหวานครับพอได้อยู่ได้กินเนาะคนอีสานบ้านเฮามาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น ครับก็ต้องหาอยากหากินจั่งซี้แล้วบ่หาก็บ่ได้กินเด้พี่น้อง ครับสิซื้อแต่เขาอย่างเดียวก็บ่ไหวเด้บ่รอดเด้ ครับผมก็ยังฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในในเด้อพี่น้องเด้อว่าบ่าวอ๋องสิพาพี่พาน้องไปหาหยัง ครับบ่าวอ๋องก็สิพาไปใส่หม่องคือเก่าล่ะ ใส่หม่องถือดีก็สิใส่หม่องนี่แหละ ครับกินแต่ปูแต่ปลาแล้วพอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง ครับสำหรับท่านใดที่มัก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆบ่าวอ๋อง สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิป อันนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าคลิปในว่าเฮาสิไปเฮ็ดหยัง ครับค่อยพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาด้วย ปลาสวยๆมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง ครับ ครับ มีแต่ตัวงามตัวใหญ่ๆพี่น้องตัวใหญ่ก็ถือกันพี่น้องเพราะว่ามองมันบ่มีลูก ถือกับพันเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับก่อนครับครับสวัสดีครับผม